เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากที่ผมรู้ข่าวดีของพี่ชิ ด้วยเหตุที่ว่าการประจนภัยของพี่ชิยังไม่จบ แต่ทีมงานโปเกมอน horizon ก็ได้ปล่อยโปสเตอร์นี้ออกมา ซึ่งในรูปจะเห็นว่ามีตัวละครหลักอยู่ สาม ตัว และสมาชิกวอเทเกอร์หายไปไหนกันหมดละเนี่ย ทำไมเต็มไปด้วยสี่จตุรเทพ ยิมลีดเดอร์แล้วก็แชมเปี้ยนแรงจะโผล่มาแทนที่สมาชิกไลนิ่งวอเทเกอร์จริงๆหรอ ถึงแม้นะครับว่าผมจะไม่ค่อยดูโปเกมอน horizon ครบทุกตอนเหมือนตอนที่พี่ชิเป็นพระเอก แต่ตอนล่าสุดที่มีอิลูกาแมน ผมก็ดูเพราะว่าผมชอบอะไรที่เป็นฮีโร่ แต่เอาเป็นว่า part ต่อไปพวก Lightning Vortecker จะหายไปจากอนิเมะชั่วคราวจริงๆหรอ และไอ้ part ตามหาหกวีรชนเนี่ย ซุ่มสูจะค้างไว้แบบนี้จริงบ่ แต่เอาเป็นว่าในโปสเตอร์นี้ก็มีตัวละครที่สำคัญหายไปทั้งหมดสองตัว ยิมลีดเดอร์หรือเปล่าพี่ ไม่ใช่เว้ย แน่นอนว่าที่พูดไปผมหมายถึงตัวละครสองตัวที่เป็นตัวสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเพปเปอร์เด็กหนุ่มที่มอบโปเกมอนในตำนานให้กับเรา หรือน้องโบตันที่เป็นผู้นำของแก๊งเดอะสตาร์ นี่พี่จะพาคนดูไปร้องเพลงหรือไงวะ เป็นไปได้หรือเปล่าที่ทั้งสองคนไม่ปรากฏตัวในโปสเตอร์ เพราะทั้งคู่กำลังเดินทางอยู่กับซาโตชิ เพราะอย่างที่รู้กันปาร์ตี้พื้นฐานของพี่ชิของเรา เป็นปาร์ตี้ชายสองหญิงหนึ่งซาโตชิเพปเปอร์น้องโบตัน ครบตี้พอดี หรือต่อให้ยัดเนโมเข้ามาก็ไม่มีปัญหา และนี่แหละครับการที่โปสเตอร์โปเกมอน horizon ไม่ปรากฏรูปสองตัวละครนี้ทำให้ผมมีความหวังมากขึ้น ส่วนโปเกมอน horizon อยากทำอะไรก็ทำไป ขอแค่นำเสนอโปเกมอนที่ผมสนใจ เพราะผมไม่คาดหวังการผจญภัยหรือการต่อสู้กับเหล่าตัวละครพวกนี้อยู่แล้ว เพราะยังไงผมก็ไม่ให้ตัวละครพวกนี้มาแย่งเก้าอี้ของพี่ชิ จนทำให้พี่ชิของเรามีแขนขาอ่อนแรงเด็ดขาดเกาะกระแสได้อีกนะพี่ ยังไงก็ตามนะครับ ถึงแม้อนิเมะเรื่องนี้ภาพมันจะสวย แค่ไม่กี่ตอน และมี part การผจญภัยใหม่ตัวละครใหม่ แต่ความสำเร็จของอนิเมะมันต้องมี The Movie ด้วย อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แล้วสำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ แค่มาฟังผมบ่นและหาเบาะแสเล็กน้อยจากโปสเตอร์โปเกมอน horizon หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกใจท่านผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวไปก่อนนะครับจาเน่